มันเดินเร็วจังวะ
เราเดินเข้ามาด้านในสุดแล้วนะคะ มาถึงองค์ของเจดีย์นะคะ หรือว่าองค์วิหารแล้วนะคะ
อ่าบรรยายจับกลุ่มก่อนแล้วก็บรรยายแต่ละจุด
อ่ามันคล้ายๆกับ ปราสาทหินพนมรุ้งเราเหมือนกัน แต่ว่ามันจะสวยกว่านะคะ เพราะว่ามันทุกอย่างมันยังสมบูรณ์อยู่มากกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าความอลังการสู้สู้สู้พนมรุ้งไม่ได้ หมายถึงว่าความกว้างความขยายอะนะคะ แต่นี่เขาจะเป็นการเกาะกลุ่มของเจดีย์ทั้งหมดที่รวมกันไว้ แล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ คือความสมบูรณ์เนี่ยเยอะมากเลย ต้องบอกว่าสมบูรณ์เยอะมาก อ่าบริเวณภายนอกที่เราถ่ายมาให้เห็นน่ะนะคะ ที่ถ่ายมาให้เห็นนั้น ที่เห็นเป็นซากปรักหักพังนั้นหมายความว่า โดน เขาเรียกว่าอะไรภูเขาไฟอะค่ะภูเขาไฟระเบิด ก็เลยทำให้เจดีย์ที่อยู่โดยรอบนั้นพังลงมา แต่มันก็แปลกอะค่ะ เจดีย์ที่อยู่ด้านในนี่
อ่าลูกทัวร์คะเดินเร็วหน่อยค่ะ
ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ยังอยู่เหมือนเดิม
เขาจะได้บรรยายทีเดียว
นะคะ นะ เนี่ยองค์ใหญ่องค์เล็กในบริเวณเนี้ยไม่เป็นไรเลยค่ะ
นะคะขอลูกทัวร์เดินเร็วๆนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แปลกมากเลยค่ะนะคะ
เดี๋ยวรอพร้อมกัน